ส่วนสายการบินต่างๆของจีนนะคะก็เตรียมพร้อมรับกับประชากรจำนวนมากรวมไปถึงนักท่องเที่ยวที่จะเดินทางในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีนที่กำลังจะมาถึงค่ะโดยจะมีการเพิ่มจำนวนเที่ยวบินระหว่างประเทศและก็เที่ยวบินเช่าเหมาลำอีกกว่า สองพันห้าร้อย เที่ยวบิน China Media Group รายงานนะคะว่าเที่ยวบินใหม่นี้ส่วนใหญ่จะมีจุดหมายปลายทางไปยังประเทศต่างๆในทวีปเอเชียโดยกว่า หกร้อย เที่ยวบินค่ะมีจุดหมายไปยังญี่ปุ่นรวมถึงประเทศไทยเราด้วยและอีก สองร้อย เที่ยวบินจะไปเกาหลีใต้ หนึ่งร้อยห้าสิบ เที่ยวบินไปสิงคโปร์และ หนึ่งร้อย เที่ยวบินไปมาเลเซียกับอินโดนีเซียนอกจากนี้ทางสายการบินกำลังวางแผนจะเพิ่มเที่ยวบินสำหรับเส้นทางระยะไกลไปยังประเทศต่างๆในแถบโอเชียเนียแล้วก็ยุโรปสำหรับการเดินทางไปยังฮ่องกงมาเก๊าและไต้หวันสายการบินของจีน ยี่สิบห้า แห่งเตรียมจัดเที่ยวบินจำนวน สามพันสามร้อยห้าสิบ เที่ยวบินต่อสัปดาห์ใน หนึ่งร้อยสามสิบสี่ เส้นทางนะคะเพื่อสร้างความมั่นใจว่าจะมีปริมาณที่นั่งมากพอที่จะรองรับความต้องการเดินทางที่เพิ่มขึ้นในช่วงวันหยุดเทศกาลตรุษจีนค่ะ